พูดเลย
ครับสวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่ เคารพรักครับ ผมฉลาดขามช่วง ในฐานะประธานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร ขอเรียนชี้แจงพี่น้อง อย่างนี้ครับ วันนี้คณะกรรมการได้เชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตึกสตงถล่ม นะครับหน่วยงานแรก บริษัท ที่เกี่ยวข้อง กับการออกแบบ นะครับบริษัทไมฮาร์ท บริษัทฟอรัม โดยวิศวกรผู้ออกแบบมา ร่วมชี้แจงพวกเรา และบุคคลสำคัญก็คือคุณพิมลเจริญยิ่ง ซึ่งอายุ 85 ปี ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมว่า ตามข่าวก่อนหน้านั้นว่าท่านไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ทราบ ออกมาวันนี้ นะครับท่านได้ยืนยันว่า ได้ลงนามเอง ในรับรองแบบแต่ว่า เป็นผู้ตรวจสอบไม่ได้ออกแบบ นะครับซึ่งรายละเอียดจะมีผู้ชี้แจงเพิ่มเติม หน่วยงานที่สอง นะครับกรมบัญชีกลาง และกรมสรรพากร มาชี้แจงกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับกรมสรรพากรกระบวนการในการเสียภาษีผู้ ร่วมค้า และกลุ่ม ที่มาร่วมการประกวดราคาว่ามีการเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ ซึ่งรายละเอียดนะครับคณะกรรมการจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งท่านรองประธานธีรชัยปทุมมาศนะครับเจ้าของสำนวนนี่ นะครับได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเชิญท่านธีรชัยครับ
ครับผมครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพครับผมธีรชัย พันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีและลาดกระบังในฐานะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้จากการที่ได้เชิญนะครับบริษัทผู้ออกแบบแล้วก็ตัวกรมบัญชีกลางและกรมสรรพากรเข้ามาให้ข้อเท็จจริง มีสิ่งที่คืบหน้าขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เห็นชัดอันหนึ่งก็คือว่าในกรณีของบริษัทผู้ออกแบบเนี่ยนะครับมีบริษัทฟอรัมกับบริษัท
บริษัทไมฮาร์ท
ไมฮาร์ทนะครับที่2อันนี้ บริษัทฟอรัมนะครับมีจุดทุนจดทะเบียน5ล้านบาท ไมฮาร์ทมีทุนทะเบียน34ล้านบาทนะครับมีพนักงานประมาณ200คนฟอรัมมี20คนมีสถาปนิกประมาณแค่ มี5คนนะครับแล้วก็มีสาวที่เป็นผู้วุฒินะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ สัญญาที่ร่วมทุนกันของ2บริษัทนี้นะครับบริษัทฟอรัมซึ่งบริษัทเล็กกว่านะครับและบริษัท สถาปนิกซึ่งทุนอยู่น้อยกว่าเนี่ยเป็นตัวหลักแต่บริษัท ไมฮาร์ทเนี่ยเป็นตัวที่มาเสริมในการสัญญาตรงนี้ขึ้นไป การเข้าไปทำสัญญาเข้ามาเมื่อทำสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีการออกแบบเสร็จสิ้น ในกรณีที่ครั้งที่แล้วได้สอบถามผู้ว่าสตงบอกว่ามีการแก้แบบไปทั้งหมด9ครั้ง ครั้งนี้ผมได้สอบถามไปเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าแก้9ครั้ง ไม่ได้แก้แบบนะครับแต่เป็นการ แก้ไขข้อขัดข้องในระหว่างที่มีการ เรียกว่ามีการก่อสร้างอยู่นะครับโดยทางผู้บริหารโครงการนะครับเขาได้เสนอเข้ามาว่าควรจะมีแก้ไข นะครับที่เกี่ยวโครงสร้างมีทั้งหมด2จุดนะครับกระบวนการแก้ไขผู้บริหารโครงการส่งหนังสือมาให้บริษัททั้ง2บริษัทนี้นะครับซึ่งเขาเป็น สัญญาร่วมทุนกันแบบ consortium คือต่างฝ่ายต่างรับผิดชอบในงานที่รับผิดชอบไม่ใช่จอยเวนเจอร์ที่จะร่วมรับผิดชอบเหมือนกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับตรงนี้ไปนะครับห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับตรงนี้ไปนะครับดังนั้นเมื่อเข้ามาปั๊บเขาให้ความเห็นไปแล้วก็พร้อมกับพอให้ความเห็นแล้วก็ทำแบบมาบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างก็ทำแบบมาเขาไม่ขัดข้องก็เลยทำตามแบบมีการแก้ไขเชิงโครงสร้างตรงปล่องลิฟต์ทั้งในแง่ของขนาดนะครับ ใหญ่ให้เล็กลงและความสูงนะครับจาก180เหลือ280เหลือ265 165นะครับตรงนั้นคือปรับลงในส่วนนี้ไป เมื่อเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับว่า ในกระบวนการแก้ไขข้อขัดข้องซึ่งเขายืนยันว่าไม่ใช่แก้ไขแบบนะครับ มันเป็นการ ทำให้กระเทือนโครงสร้างหรือไม่และใครมีอำนาจที่จะอนุมัติตรงนี้ ข้อยืนยันที่ได้สอบถามขึ้นมาเขาบอกว่าไม่ได้แก้ไขแบบแต่แก้ไขขัดข้องและเป็นการแก้ไขสัญญา เราไล่ดูโครงสร้างนะครับการแก้ไขสัญญาจะมีหนึ่ง จะแก้ได้ก็ต้องมีตัว ความเห็นของตัวผู้แบบคือไม่ขัดข้องแล้วมีแบบ มีผู้รับเหมาก่อสร้างมีผู้คุมงานมีกรรมการตรวจรับ การจ้างซึ่งตั้งโดยผู้ว่าสตงสุดท้ายต้องจบที่ผู้ว่าสตงครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยไม่รับผิดชอบไม่ได้เลย ที่ผ่านมาผู้ว่าสตงยังไม่เคยรับผิดชอบตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ชัดเจนแล้วว่าการที่จะแก้ไขสัญญาที่มีแก้ไข รูปแบบการก่อสร้างเดิมที่ไม่เหมือนกับแบบเดิมปรับนะครับในส่วนนี้ผู้ว่าสตงต้องรับผิดชอบครับ นี่ข้อจริงข้อที่หนึ่ง การควบคุมงาน สิ่งที่เห็นวันนี้ได้สอบถามจากทางกรมบัญชีกลางนะครับ จะต้องมีผู้ควบคุมงานมี กรรมการตรวจรับซึ่งตั้งโดยผู้ว่าสตง ไม่ว่าเรื่องวัสดุอุปกรณ์นะครับที่เอามา ก่อสร้างซึ่ง ครั้งที่แล้วเราได้สอบถาม ผู้ ตรวจการกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยไม่ได้ไปลงที่หน้างานเองผู้ควบคุมงานคนกลุ่มนะครับ แต่เมื่อคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยเป็นผู้ที่แต่งตั้งโดยผู้ว่าสตง เขาไม่ได้ลงไปดูแต่เอกสารและจะไปดูได้สิ่งที่จะดูได้ไม่ดูผู้ควบคุมงาน ไม่ ทำแล้วมีเหตุบกพร่องขึ้นมาไม่ว่าจะรู้ดูบกพร่องเช่นเหล็กสมมุติว่าเหล็กนะครับ เหล็กที่มีไอ้สามตัวที่มันค่อนข้างจะแตกต่างนะครับตรงนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้คุมงานและกรรมการตรวจการจ้างและโยงถึงผู้ว่าสตงด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ผู้ว่าสตง.จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ที่ผ่านมา ได้ฟังแต่ การบอกว่า ผู้ควบคุมงานรับผิดชอบผู้ก่อสร้างรับผิดชอบ คนออกแบบ รับผิดชอบแต่ไม่เคยเห็นความรับผิดชอบของผู้ว่าสตง.เลย ข้อเท็จจริงคือ ตึกพัง ตึกอื่นไม่พังมีพังอยู่ตึกเดียว ข้อเท็จจริงคือ มีคนเสียชีวิต ข้อเท็จจริงคือ การแสดง ความรับผิดชอบยกตัวอย่างง่ายๆความรับผิดชอบต่อชีวิตเนี่ยสตง.ยังไม่เคยแสดงอย่างความจริงใจในฐานะที่ท่านเป็นผู้ว่าสตง.แล้วจะบอกว่าเพิ่งมาอยู่ได้ปีเศษๆมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในป่า การแสดงของหน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องเข้าไปแสดงน้ำใสใจจริงที่รับผิดชอบจริงๆ ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานที่บอกมาก็คือ บอกว่าได้มี ตัวข้าราชการต่างๆไปเยี่ยมไปแสดงเคารพศพมันน่าจะไม่ใช่น้ำใสใจจริงที่ควรจะทำสำหรับผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยราชการตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมขอเรียกร้องดังนี้นะครับ วันนี้ข้อเท็จจริงงวดเข้ามาแล้วท่านจะปฏิเสธไม่รับผิดชอบอะไรเลยไม่ได้ และขอให้ท่านแสดงรับผิดชอบ มากกว่านี้ ท่านอย่ารักษาเก้าอี้เลยนะครับ ทางที่ดี อยากให้ผู้ว่าสตง.นั้น ได้ออกจากตำแหน่ง ให้รักษาการแทนได้ไหม จะได้ตรวจสอบอย่างจริงๆ เพราะถ้าท่านผู้ว่าสตง.ยังอยู่ในตำแหน่ง ผมเชื่อว่าในการตรวจสอบอื่นจะไม่ได้ดังที่ควรจะเป็นท่านอย่า กอดเก้าอี้ไว้เลยครับ แสดงความรับผิดชอบออกมา ให้ประชาชนได้เห็น หน่วยงานที่ตรวจสอบ คนอื่น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เราจะไปตรวจสอบความผิดปกติในทางทุจริตให้ผิดกฎหมายเนี่ยไม่ง่าย เพราะรู้ช่องทางดีว่าทำไงให้ถูกต้องโดยกฎหมาย หลักการที่คณะกรรมาธิการปปช.ตรวจสอบคือ 1 ผิดพลาดโดยสุจริตหรือไม่ หรือ ถูกต้องโดยทุจริต ถูกต้องตามกฎหมายโดยทุจริตหรือไม่ นี่คือความซับซ้อนขององค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการตรวจสอบทุจริต หรือตรวจสอบความผิดปกติทางงบประมาณแผ่นดิน ดังนั้นจะใช้กรณีปกติไม่ได้ ท่านผู้ว่าสตง.ควรจะลาออกจากตำแหน่งได้แล้ว ให้คนอื่นรักษาการแทนและให้ตรวจสอบอย่างเป็นระบบอย่าโยนไปโยนมาแล้วตัวเองลอยตัวผมคิดว่าไม่สง่างาม ถึงวันนี้ถึงแม้ข้อเท็จจริงจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็มีการออกหมายเรียกมีความผิดพลาดเยอะแยะท่านหนีไม่ได้หรอกครับ ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับมีอะไรจะถามเชิญได้ครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ เป็นความเห็นของคณะกรรมการท่านที่ใช้นะครับแต่กรรมการยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าในแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินนี่ ปกติแล้วหัวหน้าหน่วยงานที่เกิดเหตุขึ้นมาต้องรับผิดชอบ ในต่างประเทศมานะครับเมืองไทยควรจะมีผู้รับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบโดยตรง วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับอันนั้นเป็นกระบวนการส่วนกระบวนการสอบสวนของกรรมการ ได้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนเราจะเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้ได้ข้อมูลจาก กรมบัญชีกลาง กับกรมสรรพากรในเรื่องการเสียภาษี กรมบัญชีกลางในเรื่องการควบคุม สัญญาทั้งหมด เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องระเบียบข้อบังคับ ในการจัดซื้อจ้างนะครับส่วนสตงนั้นเป็นผู้ปฏิบัติ นะครับจะเกิดความบกพร่องหรือไม่ ส่วนวิทยากรที่มาวันนี้นะครับตอนแรกท่านก็ ไม่ชัดเจน กรรมการสอบถามว่าท่านได้ลงนามจริงหรือไม่ เพราะข่าวก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกท่านไม่ทราบเรื่อง ท่านก็ยืนยัน นะครับในที่ประชุมซึ่งกรรมการนี้ก็อยากตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเอกสารนั้นจริงหรือไม่ นะครับเพราะว่าท่านมาพร้อมกับคณะ บริษัท ทั้งสองบริษัท ที่เป็น ร่วมค้ากันนะครับท่านอาจจะพูดด้วยความเกรงใจก็ได้แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร กรรมการจะได้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ